Brio ห้า ประตูตัวท็อป คันเล็กกระทัดรัดไม่ว่าใครก็ขับได้นะครับ แถมประหยัดน้ำมันสุดๆนะครับ ขับได้ทุกวันผ่อนเพียง ห้าพัน บาทตลอดอายุสัญญาไปเลยครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมปืน Starcar รถมือสองปทุมธานีราคาดีฟรีดาวน์นะครับ วันนี้ผมพามาดูรถคันหนึ่งนะครับ จากค่าย Honda ที่ตอนเปิดตัวใหม่ๆเนี่ยเขาได้รับการสนใจที่ค่อนข้างน้อยนะครับ แต่พอเป็นตลาดรถมือสองผมบอกเลยว่าคนหลายๆ คนหาคันนี้มาเก็บอยู่นะครับ กับเจ้า Honda Brio หนึ่งจุดสอง วี นะครับ เป็นตัวท็อปนะครับโฉมปี สองพันสิบสอง นะครับ สีฟ้าเนี่ยบอกเลยว่าสวยๆ เดิมๆนะครับ สภาพเนี่ยยังใหม่และยังดูฉ่ำอยู่เลยนะครับ สีเนี่ยสวยๆงามๆนะครับ สภาพรถก็ยังสวยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามารีวิวนะครับสำหรับใครที่กำลังหาอยู่นะครับ คันนี้มาในราคา สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน ห้าพัน กว่าบาทตลอดอายุสัญญานะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามารีวิวรอบคันเลยนะครับ พร้อมทั้งเครื่องทั้งภายในว่าเขาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ไปเลย อ่า มาต่อกันในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ นี่เลยนะครับ Honda i-VTEC นะครับ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี สี่ สูบ สิบหก วาล์วนะครับ นี่เป็นเครื่องยนต์มีวาล์วแปรผันมาให้นะครับ ใครที่กำลังหาอยู่บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะครับ คันนี้เป็นเครื่อง i-VTEC ได้กำลังได้รอบนะครับ แถมยังประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ อยากจะให้ดูสภาพกันนะครับ นี่คันหน้านะครับ เม็ดอาร์คนะครับต่างๆนะครับ ดูได้เลยนะครับ นะครับ เบ้าโช้คนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ นี่ แล้วก็อยากจะให้ดูที่น็อตนะครับ น็อตฝากระโปรงนะครับ ไม่มีขยับนะครับ นี่ครับ เม็ดอาร์คข้างๆฝากระโปรงก็มีนะครับ ให้ดูกันเลยนะครับ นี่ต่างๆนะครับ นี่นะครับ เลขนะครับ ติ๊กกงติ๊กเกอร์ต่างๆนะครับ ติดอยู่นะครับ มอกก็ยังมีอยู่นะครับ นี่นะครับ นี่มีบาร์โค้ดให้ด้วยนะครับ ยังอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจิกให้ดูเลยนะครับ ว่าจิกเข้านะครับ นี่ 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 อือหือ เป็นไงนะครับ จิกเข้านะครับ ฝาเดิมอย่างแน่นอนนะครับ คันนี้นะครับ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะครับ ถ้าตรวจเจอเรายินดีซื้อคืน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็สำหรับใครนะครับที่กลัวว่ารถอายุประมาณนี้เครื่องยนต์จะมีปัญหา เรามีรับประกันเครื่องเกียร์กล่อง อี ซี ยู หนึ่ง ปีหรือ หนึ่งหมื่น โลนะครับ พร้อมกับบริการถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ก่อนออกรถนะครับ แล้วก็บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศนะครับ ได้ไปเรามีรับประกันอยู่ปลอดภัยหายห่วงอย่างแน่นอนนะครับ อ่า เดี๋ยวให้ดูกันอีกสักรอบนะครับ เนี่ยครับ เม็ดอาร์คฝั่งนี้นะครับ ยังอยู่นะครับ ไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนนะครับ อันนี้เราเรากล้ารับประกันเลยนะครับ ในส่วนเครื่องยนต์ก็จะมีโดยรวมประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปต่อในส่วนของด้านข้างนะครับ ว่าเขามีอะไรบ้างนะครับ ไปกันเลย ต่อในส่วนของด้านข้างนะครับ นี่ครับ มาเริ่มกันที่ล้อนะครับ ล้อก็จะเป็นล้ออลลอยขอบ สิบสี่ นิ้วนะครับ บอกเลยว่าประหยัดน้ำมันนะครับ และด้วยความที่เป็นตัวท็อปนะครับ ก็จะได้ล้ออลลอยอย่างนี้มาเลยนะครับ ถ้าเป็นตัว S จะเป็นล้อกระทะนะครับ อ่า ตัวนี้นะครับก็จะมีไฟเลี้ยวข้างตัวรถนะครับ พร้อมกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถนะครับ เป็นระบบปรับไฟฟ้านะครับ แต่ยังพับไฟฟ้าไม่ได้ เดี๋ยวพอดูข้างในเนี่ยเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูนะครับ ว่าเขาสามารถพับไฟฟ้าได้จริงนะครับ ไม่ได้หลอก อ่า แล้วก็นี่นะครับ ด้วยความที่เป็นตัวท็อปนะครับ ท็อปแท้ๆนะครับ หูจับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ นี่ดูได้เลยนะครับ หูจับสีเดียวกับตัวรถนะครับ และข้างหน้านะครับ เบรกนะครับก็จะเป็นเบรก เอ บี เอส นะครับ เป็นดิสเบรก เอ บี เอส นะครับ แต่ส่วนข้างหลังก็จะเป็นดรัมเบรกนะครับ นี่นะครับ เป็นดรัมเบรกนะครับ อ่า นี่นะครับ ก็ในส่วนของด้านข้างก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่เดี๋ยวจะให้ดูดีไซน์ด้านข้างอีกสักนิดนึงนะครับ อ่า นี่นะครับ เส้นสายต่างๆ อะไรต่างๆเนี่ยผมมองว่าทรง ห้า ประตูมันดูสวยและลงตัวมากๆนะครับ ผมบอกเลยว่ามันลงตัวกับ Brio มากๆนะครับ ความเป็นแฮชแบ็กของเขา แล้วก็ในตัวของ Honda Brio หนึ่งจุดสอง วี คันนี้นะครับ น้ำมันนะครับ สามารถเติมเป็นนี่นะครับ เบนซินนะครับ แก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด ขึ้นไปได้นะครับ นี่นะครับ อี สิบ อี สิบ ก็เติมได้นะครับ แต่ก็รถก็ค่อนข้างมีอายุนะครับ เติม อี สิบ อี สิบ อาจจะทำให้เกิดปัญหาในเรื่องของปั๊มติ๊กหรือลูกลอยได้นะครับ เติม เก้าหนึ่งเก้าห้า ก็จะดีที่สุดนะครับ อ่า แล้วต่อมานะครับในส่วนของด้านหลังนะครับ นี่เลยนะครับโฉมดีไซน์ด้านหลังนะครับ จะมีความสวยในรูปแบบของ Honda นะครับ คันนี้ดีไซน์มานะครับ กระจกปิดฝาหลังนะครับ จะเป็นใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ดูสวยมากๆนะครับ แล้วก็ทำให้ทัศนวิสัยในการมองด้านหลังเนี่ยค่อนข้างกว้างนะครับ กว้างมากๆเลย แล้วก็นี่นะครับ ให้ดูรูปโฉมดีไซน์ต่างๆนะครับ ดูสวยดีนะครับคันนี้ อ่า นี่นะครับ นี่นะครับ ไฟท้ายต่างๆนะครับ นี่นะครับ โอ้โห ดีไซน์มาได้ค่อนข้างน่ารักดีนะครับ ตรงนี้ก็จะมีนี่นะครับ สปอยเลอร์นะครับ พร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามนะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ ว่าด้านหลังเขาเนี่ย เขาเก็บของได้เยอะหรือเปล่า ตัวนี้ก็สามารถเปิดได้ด้วยการใช้กุญแจนะครับ หรือว่าจะเป็นปุ่มข้างในนะครับ ดึงสลักขึ้นมันก็เปิดได้นะครับ อ่า คันนี้นะครับ ด้วยความที่เป็นรถนะครับ ห้า ประตูก็สามารถนี่นะครับ เก็บของด้านหลังได้ มีความเล็กกระทัดรัดนะครับ ข้อเสียก็อยู่ตรงที่ว่าคันนี้นะครับ เราขอพูดกันตรงๆเลยเนาะว่ามันเก็บของได้ค่อนข้างน้อยนะครับ นี่นะครับ แลกกับความเล็กกระทัดรัดเขานะครับ ขับง่ายๆนะครับ ค่อนข้างปราดเปรียวนะครับ มุดค่อนข้างดีนะครับ ในเมือง แต่ว่าก็เนี่ยนะครับ ก็จะแลกกับพื้นที่เก็บของด้านหลังนะครับ ครับ เบาะก็จะสามารถพับได้ด้วยการที่เราดึงสลักทั้งสองข้างพร้อมกันนะครับ ตรงนี้ผมมองว่ามันก็ค่อนข้างลำบากนิดนึงนะครับ แต่ก็นี่นะครับเวลาดึงมาแล้วก็จะพับไปแบบปุ๊บนี่ครับ แลกกับพื้นที่เก็บของที่ได้เยอะขึ้นนะครับ นี่ พื้นที่เก็บของก็จะมากขึ้น แล้วก็นี่นะครับ ให้ดูกันเลยนะครับ ภายในก็สามารถเก็บของโดยรวมได้ประมาณนี้นะครับ ก็จะยกให้ดูนะครับ นี่นะครับ อุปกรณ์นะครับต่างๆ ก็ยังอยู่นะครับ ประแจยางอะไหล่นะครับ แล้วก็แม่แรงจะซ่อนอยู่นะครับ แถวๆนี้แหละครับ <laughs> ถ้าไม่มีอะไร Starcar จัดให้อย่างแน่นอนนะครับ อ่า ในอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ช่วยเหลือต่างๆนะครับ ระหว่างทาง ด้านหลังนะครับ ห้องเก็บสัมภาระก็จะมีโดยรวมประมาณนี้นะครับ ก็คือพับเบาะได้เก็บของได้เยอะนะครับ แต่ถ้าไม่พับก็จะเก็บได้นิดนึงนะครับ ไม่ได้เยอะมาก แต่ก็พอเก็บของกระจุกกระจิกได้นะครับ พวกเวลาไปตลาดอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวผมจะไปนั่งให้ดูนะครับ ว่าห้องโดยสารด้านหลังเนี่ย ถ้าเขาพับเบาะไปแล้วแล้วเขาจะนั่งได้เป็นยังไงนะครับ เมื่อพับเบาะขึ้นมาแล้ว อ่า ไปเลย แล้วก็ในส่วนต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะมานั่งห้องโดยสารตอนหลังให้ดู แต่เดี๋ยวผมจะเปิดขอบยางให้ดูกันก่อนนะครับ ว่าคันนี้นี่นะครับ ไม่มีชนจริงๆนะครับชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะครับไม่มีนะครับนี่ ถ้าใครนะครับยังไม่เชื่อก็สามารถมาได้ที่จังหวัดปทุมธานีอำเภอลาดหลุมแก้วสามแยกวัดบ่อทองนะครับมาเปิดขอบยางทุกประตูได้ด้วยตัวเองเลยนะครับเช็คเองกับมือก็ทำได้นะครับมาได้เลยนะครับเราใจใจกันอยู่แล้วนะครับให้ดูกันไปเลยทุกคันนะครับเราบอกหมดอยู่แล้วนะครับถ้ามันมีอะไรอ่านี่นะครับห้องโดยสารด้านหลังก็จะมีโดยรวมประมาณนี้นะครับเป็นเบาะผ้าสีเบจนะครับ นี่นะครับ แล้วก็นี่นะครับด้านหน้าก็จะกินมาประมาณนี้นะครับผมปรับให้ผมนั่งไว้แล้วนะครับอ่า เดี๋ยวผมจะเข้าไปนั่งให้ดูนะครับนี่ โอเคครับ เอ่อติดครับ นี่นะครับก็คือให้เห็นเลยนะครับว่ามันติดแต่ก็มันก็ไม่ได้ติดหรือชนมากนะครับก็ยังพอนั่งได้เพราะตรงนี้เขาทำเบ้ามารถคันเล็กกระทัดรัดนะครับก็ต้องแลกกับพื้นที่ข้างในที่เล็กลงอยู่แล้วนะครับอันนี้เราก็รู้ๆกันอยู่นะครับนี่ แต่มุมมองนะครับต่างๆนะครับทำได้ค่อนข้างดีนะครับกระจกเขาใหญ่นะครับมันเลยทำให้ไม่อึดอัดมากนะครับ เดี๋ยวผมจะปิดประตูให้นะครับนี่ โอเคครับอ่า พอปิดประตูแล้วการเก็บเสียงคันนี้ก็ดีนะครับแต่ก็ไม่อาจจะไม่ได้ดีในระดับที่เรียกว่าดีมากนะครับเนื่องจากว่า ฝาท้ายเขาเป็นกระจกนะครับมันไม่ได้เป็นซีลยางปิดประคบกันมันทำให้อาจจะไม่ได้แบบดีไปเลยอะไรอะไรอย่างนี้นะครับแต่ก็โอเคอยู่นะครับก็ยังเงียบอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะครับนี่ ถ้านั่งนะครับส่วนตัวผมมองว่ามันก็พอนั่งได้นะครับเดินทางโดยสารไปในเมืองเนี่ยครับใกล้ๆอาจจะไม่ได้เมื่อยหรืออะไรนะครับแต่ถ้าเดินทางต่างจังหวัด แน่นอนนะครับคันนี้มีเมื่อยอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็ถ้าเบรกแรงๆเนี่ยคนข้างหน้ามีสะดุ้งแน่นอนนะครับ สะดุ้งเลยนะครับแทงเข่าไปจึ๊กเนี่ยสะดุ้งโหยงเลยอ่าแล้วผมก็ลืมพูดไปอย่างหนึ่งนะครับในส่วนของข้างประตูเนี่ยครับผมอยากจะให้ดูตรงนี้นะครับดีไซน์ต่างๆนะครับมันก็ดูมินิมอลดีนะครับดูสวยดีนะครับตอนแรกผมก็นั่งหาอยู่นะครับว่าที่เปิดกระจกมันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงนี้นะครับนี่สามารถกดเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับนี่แต่ตัวนี้ผมไม่ได้เสียบกุญแจนะครับก็เลยยังเปิดกระจกไม่ได้ตรงนี้ก็คือดีมากๆเลยนะครับเนี่ยมาซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับดูสวยดีนะครับจะมีโดยรวมประมาณนี้นะครับในส่วนของห้องโดยสารตอนหลังเดี๋ยวผมจะไปรีวิวในส่วนของโซนคนขับด้านหน้านะครับว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะครับกับเจ้า Honda Brio คันนี้นะครับไปเลยนี่ให้ดูภายในกันก่อนนะครับ เนี่ยครับก็จะเป็นนี่นะครับพวงมาลัยแบบนี้นะครับแล้วก็จะเป็นคอนโซลสีน้ำตาลตัดกับสีดำนะครับ ดูสวยงามดีนะครับนี่ทุกอย่างดูสภาพเดิมๆทั้งนั้นเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับกระจกปรับไฟฟ้านะครับที่ผมบอกไปปรับซ้ายขวาปรับไฟฟ้าหมดเลยนะครับมีปุ่มล็อกกระจกนะครับ แล้วก็เป็นออโต้นะครับลงนะครับทางฝั่งคนขับนะครับเป็นออโต้นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไป นั่งให้ดูนะครับว่า feel การนั่งเขาเป็นประมาณไหนนะครับนี่ ก็สำหรับที่นั่งคนขับนะครับมันก็จะมีความกว้างนะครับในระดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับเพราะฝั่งคนขับเนาะนี่นะครับการวางเท้านะครับนี่นะครับเหยียบเบรกเหยียบคันเร่งได้นะครับ ไม่ได้ติดอะไรเหมือนเดิมนะครับ การนั่งคนขับเนี่ยมันต้องนั่งสบายอยู่แล้วนะครับเป็นเรื่องปกติอ่าเดี๋ยวผมมาสตาร์ทให้ดูนะครับว่าเลขไมล์ของคันนี้เขาเท่าไหร่นะครับอ่ามาสตาร์ทกันเลย สักครู่นะครับ โอเคนะครับนี่สตาร์ทมาแล้ว นี่นะครับไมล์นะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพัน นะครับ ไมล์ค่อนข้างน้อยนะครับกับรถปี สองพันสิบสอง ไมล์ค่อนข้างน้อยมากๆเลยนะครับรถประมาณนี้สภาพเลยเป็นอย่างนี้ครับเจ้าของเก่าดูแลดีมากๆนะครับให้ดูสภาพภายในกันหน่อยนะครับนี่ นี่นะครับ เนี่ยนะครับเบาะนะครับไม่มีฉีกขาดนะครับ ดูได้เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวในส่วนของออปชันเครื่องเสียงกันหน่อยดีกว่าครับเครื่องเสียงตัวนี้ก็จะเป็นนี่นะครับ เป็นวิทยุนะครับ ซี ดี วิทยุ เอ็ม พี สาม นะครับนี่สามารถต่อนี่นะครับ เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะครับ นี่นะครับปึ๊บโอ้เปิดยากนิดนึงนะครับนี่ นะครับ โอ้โห ยางยังแน่นๆอยู่เลยนะครับไม่ได้มีหักหรืออะไรต่างๆนะครับเนี่ย ยังสภาพเดิมๆอยู่นะครับไม่มีรอยขูดหรือรอยร่องรอยเล็บขูดเข้าไปเลยนะครับเนี่ยสภาพค่อนข้างดีนะครับเจ้าของเก่าดูแลค่อนข้างดีนะครับคันนี้แล้วก็พอลงมานะครับก็จะมีแอร์นะครับเป็นปรับแมนนวลนะครับนี่ แอร์ปรับแมนนวลนะครับโอ้โอ้เป่าเป่าหน้านะครับเสียงดังนะครับเข้าไมค์นิดนึงตัวนี้นะครับ เอ ซี ก็มีให้เปิดนะครับนี่นะครับแอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอนนะครับ Starcar เรา ขาดเหลืออะไรเราจัดให้อยู่แล้วนะครับนี่นะครับปิดไปแล้วก็ นี่นะครับในส่วนของเกียร์นะครับ คันนี้นะครับด้วยความที่เป็นเกียร์ออโต้นะครับก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที นะครับนี่ครับสามารถเลื่อนมาเกียร์ D ได้นะครับแล้วก็เป็นโหมด S นะครับไว้เป็นโหมดสปอร์ตเร่งแซงในเมืองได้แล้วก็นี่ครับ L นะครับขึ้นเขานะครับทางชันก็ทำได้นะครับคันนี้ให้มาด้วยค่อนข้างดีเลยนะครับคันนี้โอ้โหเยี่ยมมากๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับก็จะมีช่องใส่แก้วน้ำมาให้สองช่องนะครับพร้อมกับช่องใส่ของกระจุกกระจิกด้านหน้านี้นะครับพร้อมกับตรงนี้นะครับจะมีปลั๊กนะครับ power outlet มาให้นะครับ นี่นะครับไฟชาร์จมือทงมือถือก็ทำได้นะครับคันนี้ผมมองว่าสำหรับใครที่ต้องการรถนะครับเครื่องทนทนขับได้ทุกวันขับในเมืองขับได้นะครับคันนี้ ไม่ควรพลาดนะครับอยากจะซื้อไปเก็บก็ทำได้นะครับคันนี้คนกำลังหาค่อนข้างเยอะนะครับอยู่ที่ Starcar แล้วคันหนึ่งสภาพสวยๆเดิมๆใครกำลังมองหาอยู่มาได้เลยนะครับคันนี้นะครับนี่ อย่างมันอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างดีเลยนะครับทั้งพวงมาลัยต่างๆนะครับไม่มีร่องรอยของการลอกแต่อย่างใดเลยนะครับเนี่ยเจ้าของเก่าค่อนข้างดูแลดีเลยนะครับครับผมแล้วก็สำหรับเจ้า Honda Brio คันนี้นะครับผมขอย้ำราคากันอีกนิดนึงนะครับมาในราคา สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทผ่อน ห้าพัน กว่าบาทตลอดอายุสัญญานะครับบอกเลยว่าราคาดีมากๆนะครับแลกกับสภาพรถอย่างนี้ผมบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะครับมันน่าเล่นมากๆนะครับคันนี้น่าซื้อไปเก็บน่าซื้อไปขับเป็น Daily Use นะครับเพราะคันนี้ประหยัดน้ำมันนะครับเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย นะครับประหยัดน้ำมันมากๆนะครับแล้วก็สำหรับใครนะครับที่สนใจเจ้าคันนี้นะครับสามารถโทรติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ ศูนย์เก้ เจ็ด หนึ่ง แปด สอง แปด เก้า สี่ สาม นะครับหรือจะ add ไลน์มาที่นี่นะครับด้านล่างนะครับ at sign Starcar นะครับก็ทำได้นะครับหรือใครที่ถนัดช่องทางเพจ Facebook นะครับเรานะครับเพจ Facebook Starcar รถยนต์มือสองเรามีแอดมินพร้อมตอบตลอดเวลานะครับอยากจะสอบถามอะไรสอบถามได้เลยนะครับอยากจะขอดูนะครับสภาพรถอะไรต่างๆเรามีให้เลือกหลายคันนะครับวิดีโอคอลกันมาได้เลยนะครับอ่าแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับใครที่อยากเห็นรถตัวจริงนะครับมาสัมผัสกับรถตัวจริง test drive อะไรต่างๆนะครับสามารถมาได้ที่จังหวัดปทุมธานีอำเภอลาดหลุมแก้วสามแยกวัดบ่อทองนะครับมาได้เลยนะครับรถเรามีพร้อมให้ลูกค้าเลือกอีกมากมายเลยนะครับครั้งหน้าจะเป็นคลิปอะไรนะครับก็เรามีคลิปอัพทุกวันนะครับอยากจะให้กดติดตามกดไลค์กดแชร์กันนะครับเพื่อไม่ได้พลาดคลิปใหม่นะครับเรามีอัพลงทุกวันอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับกับเจ้า Honda Brio 1.2V คันนี้นะครับสวัสดีครับ